ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AK Car Review วันนี้เรามีรถกระบะสายพันธุ์แกร่งที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก นี่คือ Dodge Ram สองพันห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า รถกระบะระดับ Heavy Duty ที่เกิดมาเพื่อการทำงานหนักโดยแท้จริง แต่ก็ยังให้ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ หากคุณอยู่ในประเทศไทยและมองหารถกระบะที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่พร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์คันนี้ห้ามพลาดมาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Ram สองพันห้าร้อย ใหม่ยังคงความแข็งแกร่งเอาไว้เต็มเปี่ยม เส้นสายของตัวรถชัดเจนขึ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่ดูดุดันพร้อมไฟหน้าแบบเลดที่ให้ความรู้สึกทรงพลังไม่ว่าคุณจะขับอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือออกลุยถนนลูกรังต่างจังหวัด รถคันนี้พร้อมลุยและดูดีทุกมุมมอง ด้านหน้ารถมาพร้อมไฟตัดหมอกเลดและฝากระโปรงหน้าทรงนูนเล็กน้อยสื่อถึงพละกำลังของเครื่องยนต์ ด้านข้างมีเส้นตัวถังที่คมชัดลากยาวไปจนถึงด้านท้ายที่มาพร้อมไฟท้ายเลดและฝาท้ายใหม่แบบมีฟังก์ชันเสริม รวมถึงระบบจัดการสัมภาระ Ram Box ที่ช่วยให้คุณใช้งานพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในเรื่องของขนาดตัวรถมีให้เลือกหลายแบบทั้ง Regular Cab Crew Cab และ Mega Cab รองรับทั้งการใช้งานทั่วไปงานก่อสร้าง หรือแม้แต่ใช้งานเป็นรถครอบครัว ความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถที่มากพอทำให้พร้อมลุยถนนที่ไม่เรียบหรือลุยน้ำในช่วงหน้าฝนของไทยได้อย่างสบาย ขุมพลังของ Dodge Ram สองพันห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือก สอง แบบเครื่องยนต์มาตรฐานคือ วี แปด ขนาด หกจุดสี่ ลิตรให้กำลังประมาณ สี่ร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์ฟุตมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด มีพละกำลังเพียงพอสำหรับการลากเรือ พ่วงหรือเครื่องมือหนักที่ใช้ตามไซต์งานในไทย แต่ถ้าคุณต้องการพลังที่เหนือชั้น ยังมีเครื่องยนต์ดีเซล หกจุดเจ็ด ลิตร Cummins เทอร์โบดีเซลแบบ หก สูบเรียงให้แรงม้ามากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ ตัวพร้อมแรงบิดมหาศาลถึง แปดร้อยห้าสิบ ปอนด์ฟุตสามารถลากจูงได้มากกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ปอนด์ขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เหมาะมากกับธุรกิจโลจิสติกส์หรือการเกษตรในประเทศไทย ระบบช่วงล่างก็ได้รับการออกแบบให้รองรับงานหนักและยังให้ความนุ่มนวล รุ่นที่มีระบบถุงลมด้านหลังสามารถปรับระดับอัตโนมัติตามน้ำหนักบรรทุกทำให้ขับสบายแม้ต้องเดินทางไกลจากเชียงใหม่ไปภูเก็ต ภายในห้องโดยสารแรม สองพันห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า คืออีกโลกหนึ่งที่แตกต่างจากภายนอกโดยสิ้นเชิง ภายในหรูหราแต่แฝงด้วยความทนทาน วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงเบาะหนังแท้แผงตกแต่งลายไม้หรือโลหะตามรุ่น เหมาะทั้งสำหรับนักธุรกิจไทยที่ใช้รถทำงานและพาครอบครัวไปเที่ยวในคันเดียว ระบบ Infotainment รุ่นใหม่ล่าสุด Uconnect ห้า แสดงผลผ่านหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบ Head-Up Display ที่ช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน ไม่ว่าจะนำทางไปส่งของที่โคราช หรือขับเล่นแถวพัทยาก็สะดวกและปลอดภัย ระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Alpine พร้อมลำโพง สิบ ตัวเบาะนั่งหน้าแบบระบายอากาศและมีฮีเตอร์ ระบบปรับอากาศแยกซ้ายขวาและหลังคา panoramic sunroof เพิ่มความโปร่งโล่งและหรูหราเบาะหลังในรุ่น Mega Cab นั่งสบายมีพื้นที่วางขากว้างขวางเหมาะสำหรับเดินทางแบบหมู่คณะหรือครอบครัว เรื่องสมรรถนะและความสามารถในการบรรทุกแรม สองพันห้าร้อย ไม่เป็นรองใครด้วยโครงสร้างแชสซีที่แข็งแกร่งและเพลาทนทาน มีระบบช่วยถอยพร้อมกล้องรอบคันที่ช่วยให้คุณต่อพ่วงรถพ่วงได้อย่างแม่นยำ แม้ในที่แคบเช่นในตลาดหรือไซต์งานในเมืองไทยระบบความปลอดภัยจัดเต็มไม่ว่าจะเป็น cruise control แบบแปรผันระบบเตือนจุดอับสายตาพร้อมตรวจจับรถพ่วง ระบบช่วยประคองเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและอีกมากมายช่วยให้คุณขับขี่ได้มั่นใจบนถนนไทยที่มีความหลากหลาย เรื่องอัตราสิ้นเปลืองก็ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นเล็กน้อย โดยเฉพาะรุ่นเครื่องดีเซลที่ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบในยุคที่ราคาน้ำมันในไทยมีความผันผวน นอกจากนี้ถังน้ำมันขนาดใหญ่ก็ช่วยลดจำนวนครั้งที่ต้องแวะเติม สำหรับสายลุยตัวจริงขอแนะนำรุ่น Power Wagon ซึ่งมาพร้อม Diff Lock หน้าหลังระบบตัดการทำงานของ sway bar อัตโนมัติแผ่นกันกระแทกใต้ท้องและยางลุยออฟโรดจากโรงงานเหมาะสำหรับผู้ที่ทำงานหรือเดินทางในพื้นที่ทุรกันดารหรือลุยไร่ลุยนาในช่วงฤดูฝนของไทย จุดเด่นอีกอย่างของ Ram สองพันห้าร้อย คือการเลือกแต่งได้หลากหลายมีให้เลือกหลายรุ่นตั้งแต่ Tradesman Bighorn Laramie Limited Longhorn ไปจนถึง Limited สุดหรูไม่ว่าคุณจะต้องการรถลุยงานหรือรถหรูดูภูมิฐาน Dodge ก็มีรุ่นให้คุณเลือกน้ำหนักบรรทุกของ Ram สองพันห้าร้อย รองรับได้มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับรุ่นเพียงพอสำหรับบรรทุกอุปกรณ์ก่อสร้าง สินค้าเกษตรหรือแม้แต่ตั้งเป็นร้านค้าเคลื่อนที่ก็ยังได้ เรื่องการรับประกันและบริการหลังการขาย Dodge มีมาตรฐานที่เชื่อถือได้และในปัจจุบันเครือข่ายศูนย์บริการในไทยก็เริ่มมีมากขึ้นทำให้เจ้าของรถดูแลรักษารถได้ง่ายและสะดวกขึ้น แล้วใครเหมาะกับ Dodge Ram สองพันห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้คำตอบคือใครก็ตามที่ต้องการรถกระบะที่แรง ทนและนั่งสบายในคันเดียวไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมาเจ้าของกิจการเกษตร คนขนส่ง หรือแม้แต่คนที่ชอบเดินทางและผจญภัย รถคันนี้ตอบโจทย์ทั้งหมด สรุปแล้ว Dodge Ram สองพันห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถกระบะทั่วไปแต่มันคือเพื่อนคู่ใจของคนทำงานหนัก มีทั้งพละกำลังเทคโนโลยีและความสบายแบบรถ เอส ยู วี หรูๆพร้อมลุยทุกสถานการณ์และตอบโจทย์ถนนหลากหลายแบบในเมืองไทยได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่พร้อมลุยงานหนัก และยังดูดีในชีวิตประจำวันอย่ามองข้าม Dodge Ram สองพันห้าร้อย รุ่นใหม่นี้เด็ดขาดขอบคุณที่รับชมช่อง AK Car Review หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมารีวิวกันในครั้งหน้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ